Season ฤดูกาลออกไปเล่นข้างนอกกันเถอะ แม่ครับเชฟและผมอยากออกไปเล่นหิมะข้างนอกครับ แดนนี่พูดเอาละแดนนี่ลูกมาใส่เสื้อ รองเท้าถุงมือและผ้าพันคอเสียก่อนแม่พูด ว่าใส่ทำไมล่ะครับ เพราะว่าลูกจะหนาวมากถ้าลูกไม่ยอมใส่จ้า เชฟไม่เห็นจะต้องใส่อะไร เมื่อออกไปข้างนอกบ้านเลยสักนิด ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วสุนัขยังไม่ต้องใส่ทำไมผมจะต้องใส่อะไรด้วยล่ะครับ สุนัขมันจะไม่หนาวเมื่ออยู่ท่ามกลางหิมะนี่จ๊ะ ทำไมมันไม่หนาวล่ะครับ เพราะว่ามันสามารถปรับตัวได้ มันทำอะไรได้นะ แดนนี่ถามแม่หัวเราะและตอบว่า ในฤดูร้อนขนของเชฟจะบางและสั้น มันก็จะเย็นสบาย พอฤดูหนาวขนของมันก็จะยาวขึ้นและหนาขึ้นด้วย ซึ่งก็จะทำให้มันอบอุ่นขึ้นได้ ในทำนองเดียวกันม้า วัว และกระต่าย ก็จะเป็นเช่นนั้นด้วยสัตว์บางชนิด มีขนใหม่ขึ้นมา เพื่อจะทำให้มันอบอุ่นขึ้นในฤดูหนาว สิ่งนั้นแหละเรียกว่าการปรับตัวตามดินฟ้าอากาศ เอ ถ้าอย่างนั้นก็ดี ผมจะภาวนาให้ผมสามารถปรับตัวได้ด้วย มันคงจะดีกว่า ที่จะต้องมาใส่เสื้อผ้าสำหรับหน้าหนาวพวกนั้นแน่ๆ แต่แม่ว่ามันจะมองดูตลกและแปลกประหลาดมาก ถ้าลูกมีผมที่ยาวและหนาตลอดทั่วทั้งตัว จริงๆด้วยครับ แต่ยังไงผมก็ยังไม่อยากใส่เสื้อหนาๆ หนักๆ พวกนั้นอยู่ดี เอ ก็ผมต้องใส่เสื้อผ้าพวกนั้น ผมอยู่ในบ้านดูสมุดภาพดีกว่า ในสองสามหน้าแรกของสมุดภาพนั้น แดนนี่เห็นมด นกและหมีในแต่ละรูปทั้งมดและหมีกำลังสนุกสนานกับวันที่สดใสในฤดูร้อน เมื่อฤดูหนาวมาถึงมันทำอะไรกันนะ แดนนี่ถามแม่ของเขา ปรับตัวอย่างพวกอื่นๆด้วยไหมครับ แน่ละแน่นอนแม่พูด มันทำยังไงหรือครับ เอาละหมีก็จะปรับตัวด้วยการกินตลอดหน้าร้อนดังนั้นมันจะอ้วนทีเดียว ความอ้วน เพราะมีไขมันมากก็จะช่วยให้มันรู้สึกอบอุ่นในหน้าหนาวได้ แล้วมันก็จะมุดลงไปอยู่ในอุโมงค์ซึ่งอบอุ่นมากทีเดียว และมันก็จะนอนหลับไปตลอดฤดูหนาวนั่นเอง หลับตลอดฤดูหนาวเหรอครับ นั่นแหละ หลับตลอดฤดูเชียวละ เอ แต่ผมไม่อยากนอนตลอดฤดูหนาวนี่นา ผมอยากเป็นเด็กและปรับตัวด้วยการใส่เสื้อผ้าดีกว่า แล้วนกล่ะครับ มันจะมุดเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ด้วยหรือครับ เปล่าจ้า นกบางชนิดจะมีขนหนาขึ้นในฤดูหนาว แต่ส่วนใหญ่จะบินหนีไปอยู่ทางใต้ ที่ซึ่งมีอากาศอบอุ่นกว่า เอาล่ะครับ ผมไม่สามารถจะบินได้นี่นะ และผมก็ไม่อยากจะมีขนงอกขึ้นมาได้ ผมคิดว่าผมใส่เสื้อดีกว่า แต่เอ้ยเดี๋ยวนะครับ มดล่ะครับ มันจะทำยังไง แต่ผมก็ไม่เคยเห็นมดอ้วนและก็ไม่เห็นมันบินหนีลงไปทางใต้เลยนี่ครับ เปล่าจ้ามดมีบางอย่างคล้ายหมี
อยู่ใต้ดินไง
ในฤดูหนาวมันจะคลานลงไปอยู่ในดิน อ๋อ ถ้าอย่างนั้นผมรู้แล้วล่ะ แล้วมันก็หลับตลอดหน้าหนาวด้วยใช่ไหมครับ แต่ผมไม่นอนอย่างนั้นแน่ๆ และแล้วแดนนี่ก็หันมาทางสุนัขของเขาและพูดว่า มานี่แน่เธอ หิมะยังคงตกอยู่เราออกไปเล่นข้างนอกกันเถอะ ฉันจะปรับตัวด้วยการใส่เสื้อผ้ารองเท้าถุงมือและผ้าพันคอไหมพรม